หุยฟองน้ำ ไอโฟน สิบสอง เลยเหรอ
ใช่ ทำไมหรอ
ว้าว ของมันต้องมีอะฟองน้ำ เอ๊ะ โทรศัพท์เราหายไปไหนอะ
เด็กชอบอวด ไอโฟนหาย Lovely Family
วิว เมื่อวานเราไม่ได้มา ครูติวอะไรไปบ้างหรอ
วิทยาศาสตร์อะยากมากเลยอะ
หู แล้วเราจะตามทันไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราให้ลอกเอง
หุยฟองน้ำ ไอโฟน สิบสอง เลยเหรอ
ใช่ ทำไมหรอ
มันแพงมากเลยนะ คุณพ่อเธออนุญาตให้ใช้เหรอ
ก็ไม่ถึงอนุญาตหรอก แต่วันหยุดเราเลยขอพ่อมาใช้
น่าอิจฉาฟองน้ำจังเลยเนาะ ได้ใช้ ไอโฟน สิบสอง ด้วย
ใช่ใช่ใช่ดูหรูมากเลยอะ
อยู่แล้วอะก็คนมันสวยนี่
น้องดาวบ้านเธอก็รวยไม่ออมมามั่งหรอ
หืม ไม่รวยขนาดนั้นหรอก สวัสดีค่ะครูออม
สวัสดีค่ะครูออม
สวัสดีค่ะนักเรียนรอครูนานไหม
ประมาณสิบนาทีได้ค่ะครูออม
อ๋อค่ะ แล้วเมื่อกี้คุยอะไรกันอยู่เหรอ
เราคุยเรื่องโทรศัพท์ของฟองน้ำนะคะคุณครู หรูมากเลยค่ะ
คุณครูคะคุณครูใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรเหรอคะ หรือเท่าฟองน้ำหรือเปล่า
ครูใช้รุ่นธรรมดาไม่ได้ใช้รุ่นแพง ครูแค่ใช้โทรเข้าโทรออก เช็คไลน์เช็ค message ก็พอ
อ๋อค่ะคุณครู
เอาล่ะเอาล่ะมาเรียนกันได้แล้วมา วิชาที่ครูจะติวในวันนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ต่อจากเมื่อวานนะ
ค่ะคุณครู
ค่ะคุณครู
ได้แล้วได้แล้ว ก็สวยดีนะ เดี๋ยววันจันทร์เราเอาไปให้ หืม เราอะเหรอ ไม่เอาหรอก โทรศัพท์เรายังใช้ได้อยู่ ได้เลย เดี๋ยวฉันจะแอบใช้ ล้อเล่นนะ โอเค โอเค
พี่วัน
อะไรน้องดาว อ้อนอะไรอีกเนี่ย
หนูอยากได้ ไอโฟน สิบสองอ่ะ ฟองน้ำก็มี
มีก็เรื่องของเขา บ้านเขารวยก็ให้เขาซื้อไปสิ
แต่พี่วันก็รวยนะ
เราไม่ได้เรียกว่ารวย เราแค่พอมีอยู่มีกินไม่ลำบาก
อุ๊ย นั่นไง ไอโฟน สิบสอง พี่วันเหรอ สวยจังเลย
ไม่ใช่ ของเพื่อนพี่ เพื่อนพี่ฝากซื้อ เอามาเก็บอย่าไปเล่น
หูย น้องดาวจะมีโอกาสได้ใช้ไหมเนี่ย
ว้าว โอ้น้องดาว ไอโฟน สิบสอง เลยนี่
หูน้องดาวอย่าบอกนะว่าพี่สาวเธอซื้อให้
ของมันต้องมีอะฟองน้ำ
แล้วครูออมล่ะคะ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนโทรศัพท์
เออ ทำไมครูต้องเปลี่ยนด้วยล่ะ มันก็ยังใช้ดีอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คนเราควรพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี เพราะว่าถ้าเรามัววิ่งตามกระแสเหมือนคนอื่น เราเองก็จะตกหลุมพรางของกระแสนั้น จำไว้นะ
ค่ะ คุณครู
น้องดาวฟองน้ำ ตอนพักเที่ยงต้องเก็บโทรศัพท์ไว้ดีๆนะ เพราะมันแพง
ค่ะ คุณครู ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ถ้ามันหายก็ซื้อใหม่ก็ได้เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวนี้อร่อยดี
กินขนมหวานอร่อย
ไปกินอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
เอ๊ะ โทรศัพท์เราหายไปไหนอะ
ของเราก็หายไปไหนไม่รู้เราว่าเราวางอยู่ตรงนี้นะ
นี่ พวกเธอโทรศัพท์เราไปใช่ไหม
จะเอาไปได้ไง ก็เราไปกินข้าวด้วยกันไม่ใช่หรอน้องดาว
หรือเธอเอาไป เอ่ย
เปล่านะ เราไปกินข้าวกับน้องดาวอยู่เลย
เฮ้ย โทรศัพท์เราหายจริงๆนะน้องดาว
ไหนเธอบอกว่าถ้าหายก็ซื้อใหม่ไงฟองน้ำ
จะซื้อใหม่ได้ยังไง เราแอบเอาของพ่อเรามา พ่อเราไม่รู้ด้วย
แล้วของเธอล่ะน้องดาว
เราของพี่สาวเรามา เราแค่เอามาอวดเฉยๆ ไม่นึกว่ามันจะหาย ทำไงดีอะ ถ้าพี่สาวเรารู้อะเราโดนตีแน่ๆเลย
พ่อเราก็ดุด้วย
เป็นอะไรกันร้องไห้ทำไม
โทรศัพท์เราหายค่ะคุณครู
แล้วนี่แอบเอาของที่บ้านมา เพื่อมาอวดเพื่อนอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะคุณครู
คราวนี้รู้หรือยัง ถ้าของมีค่ามันหายแล้วจะเป็นยังไง
รู้แล้วค่ะคุณครู
นี่ ที่หลังอย่าเอาวางไว้แบบนี้ คราวหน้าเธออาจจะไม่โชคดีที่มีครูเก็บให้นะ
หาไอโฟนของหนู ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะ ตกใจหมดเลย
ใช่นึกว่าหายจริง
จำไว้นะครับ ถึงแม้ว่าโทรศัพท์จะเป็นสิ่งจำเป็นในปัจจุบัน แต่หากเราเชิดชูหรือมองว่าเป็นของที่เอาไว้ประดับบารมี เราจะไม่มีความสุขเลย เพราะว่าหากเมื่อไหร่ที่มีรุ่นใหม่ออกมา เราก็ต้องวิ่งเต้นตามกระแสไปเรื่อยๆ จนเราเหนื่อย เราล้า และจะเป็นทุกข์ในที่สุดนะครับ
เอาล่ะ เพื่อไม่ให้พวกเธอมีนิสัยแบบนี้อีก ครูจำเป็นต้องรายงานผู้ปกครองเธอ
อย่านะคะคุณครู
ไม่ได้ มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีเอามากๆเลยนะ
หนูก็แค่มาอวดเพื่อนๆ ใช่ไหมเพื่อนๆ
ไม่ใช่ นิสัยไม่ดี
เห็นไหม เธอต้องโดนฟ้องผู้ปกครอง
ทำไงดีอะ
โหวตน้องดาวใช้สิโหวตสิ
จริงด้วย ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้ครูออมฟ้องผู้ปกครองเราหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน หนึ่งหมื่น ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ
ครูจะฟ้องผู้ปกครองพวกเธอให้หมดเลย
ไม่เอานะ
ไม่ฟ้อง
สองสาม อ่ะ มองครู
บ้านเขารวยก็ให้เขาซื้อไปสิ
แต่พี่วันก็
สองสาม
จะซื้อใหม่ได้ยังไง เราแอบลืมแอบเอ้ย
สองสาม
ถ้าพี่สาวเรารู้เราโดน
Lovely Family.